ครับมือไม่ได้อยู่อย่างนี้นะครับ มือจะอยู่ ยืนกรึงอ่าขาขวายืนกรึงนะครับ
โรงเรียนในสังกัด และประชาชนในพื้นที่
กัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต
เงินส่วนพระองค์ ให้ความช่วยเหลือสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาชัยภูมิ ได้รับ
ในวันนี้ กระผมขอรายงานความเป็นมาการรับเสร็จแล้วเมื่อมีการส่งคืนพื้นที่ และอาคารสถานที่ให้แก่สถานศึกษาแล้ว
ลำดับที่เจ็ด
ในลำดับต่อไป
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านรองผู้อำนวยการเขต ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตและบุคลากรทางการศึกษา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ท่านผู้การ
ครับในส่วนของการเปิดภาคเรียนออนไซต์ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา ก็ได้รับอนุมัติให้เปิดได้แปดสิบเอ็ดโรงครับแต่ตอนนี้พบว่ามี โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดงซึ่งเปิดมา ได้สองวันนะครับก็พบว่ามีเด็ก ติดเชื้อ อยู่หนึ่งคนนะครับซึ่งติดจากผู้ปกครอง แล้วก็ตอนนี้ทาง โรงเรียนอนุบาลชุมชนหนองบัวแดงได้หยุดเรียนนะครับ อีก สามวันครับ ครบสามวันก็ก็ก็จะเปิดเรียนได้ ออนไซต์ได้ตามปกติครับ
เ
ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดให้มีการเปิดภาคเรียนในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งสถานศึกษาของสพม.ชัยภูมิได้ทำการเปิด ออนไลน์ทุกโรงแล้ว แต่ในการเปิดใน onsite หลังจากที่เราตั้งคณะกรรมการมาไตรภาคี แล้วพบว่า จะเตรียมความพร้อมในการเปิด onsite ได้ในวันจันทร์ที่สิบห้า แล้วก็วันจันทร์ที่ยี่สิบสองแล้วก็ ทุกวันจันทร์แต่ละวันนะครับเราจะนำเสนอทางคณะกรรมการโรคว่าจะเปิดได้หรือไม่อย่างไรนะครับแต่เราก็มีการเตรียมความพร้อมมีกำหนด ไทม์ไลน์ไว้เรียบร้อยแล้วครับคงจะเปิด onsite ได้สิ้นสุดน่าจะ ทุกโรงในในห้วงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ครับขอบคุณมากครับ